ปึ๊บ เดี๋ยวจะตัดหน่อไม้กัน มันโตแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้บินนะรู้จักหน่อไม้บินไหม หน่อไม้บินก็คือว่าหน่อไม้ที่มันโตขึ้นมาประมาณเนี้ยแล้วมันมีมีใบแล้วอ่ะเขาเรียกหน่อไม้บิน
อันนี้บินยัง
อ่า อันนี้ไม่บินนี่ไม่บินกำลังพอดีเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราตัดเนี่ยเห็นไหมเราตัดมาเนี่ยกำลังพอดีเลยอย่างเงี้ยเนี่ยตัดมาหลายหน่อแล้วเนี่ย สี่แล้วนะเดี๋ยวตัดแนวนี้ให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเล็งดีๆก่อน อันนี้มันอ่อนอ่อนมากเลยนะอ่อนเลนโคน เนี่ย นี่ หน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้ตรงลืมแล้งอันนี้เนี่ยปลูกที่บางปะกงนะ เราเด็ดผักหวานเนี่ยก็คือเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะเพราะเราเก็บมาเนี่ยมันจะ มันจะมีตัวแก่ๆอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยอ่อนๆอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้ไม่ได้เก็บอยู่แค่สองวันนะปกติต้องเก็บเช้าเออเก็บวันนี้วัน อันนี้เรา ไม่ได้เก็บพอเรามาปุ๊บมันจะยาวไงแต่ก็ดีเพราะมันจะอ่อนมาก อันนี้เป็นผักหวานบ้านปลูกง่ายปลูกไว้ข้างรั้วเอาไว้ อันนี้ในในที่เราเก็บมาเช้านี้นะเดี๋ยว มีสองเมนูก็คือเมนูแรกก็คือ ต้มจืดเมนูที่สองก็คือเป็นผัด มันเป็นผัดเมนูที่สองเป็นผัดนะ เอามาผัดไฟแดง อืม อย่างเงี้ยเอาแต่อ่อนๆนะโคนๆมันที่เราเก็บมาไม่เอาเพราะว่ามันมันแก่เราไม่เอาเราจะเลือกอ่อนๆเลยเพราะมัน เรา ทานเองเนี่ยต้องอ่อนๆมันจะอร่อยครับหวานแล้วก็จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราเราเราเก็บไว้ถ้าเรากำขายเนี่ยมันจะพอดี พอคนที่เขาจะไปทานเขาก็ต้องมาเด็ดอีกทีนึง ผมจะเลือกเฉพาะอ่อนๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันอ่อนใช่ไหมเด็ดปลายมันนิดนึงอย่างเงี้ยครับ <coughs> อันนี้เป็นผักที่ จะออกได้ทั้งปีนะยิ่งเด็ดยิ่งออกแล้วก็ไม่มีในเรื่องของ สารพิษเพราะเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาคือออกตามธรรมชาติครับดีปลอดภัยเดี๋ยวนี้ผักในตลาดเนี่ยพวกผักคะน้าหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมผมไม่ได้ซื้อ ผมจะใช้ผักตัวนี้แทน หนึ่งคือประหยัดสองคือปลอดภัยแล้วเราปลูกเองเนี่ยเรามั่นใจได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า เราไม่ได้ฉีดยาเลยแล้วก็ยอดมันก็จะงาม แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการกินผักคะน้าผักกวางตุ้ง ผมก็จะปลูกเอง อันนี้เป็นข้อดี คือพอเราปลูกเองหนึ่งคือเราได้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผัก สองเราได้ประหยัด แล้วก็ได้ของที่ปลอดภัยแล้วก็สดสะอาด มาไว้ทานเอง อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะจะอ่อนมากแล้วเราก็จะเด็ดคือที่เราตัดแก่เพราะว่าคือเราต้องการแต่งมันด้วยไงแล้วก็ตัดตัดเอาแบบให้มันดูทรงที่มันไอ้นั่นไปเลยอย่างเงี้ยจะอ่อนไหม ตัวที่จะอ่อนนะเดี๋ยวเราพอผัด ผัดลงกระทะเนี่ยโอ้โห มันจะหวานแล้วก็กรอบมากอันนี้นะ ถ้าเกิดใครมีที่น้อยๆเนี่ยปลูกข้างรั้วแนะนำเลยอันเนี้ยผักหวานบ้านนี่ดีจริงๆขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคือพอเราปลูกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอมันแก่มันจะมีเม็ดร่วงลงมา เราก็ไปเอาเม็ดมันอะที่มันงอกแล้วเอามาใส่ เอามาใส่ถุงเพาะไว้แค่นั้นเองแล้วเราก็ไปขยายปลูกง่ายๆลองดูแล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของประโยชน์เยอะนะ ประโยชน์เยอะมากตัวนี้ คือพวกอะไรต้านอนุมูลอิสระอะไรเยอะแยะเลยดี
อ่ะเธอไปเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราเด็ดเสร็จแล้วอันนี้เราจะผัดเดี๋ยวเรามาดูว่าเราล้างเสร็จเรามาใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูขอล้างก่อน
ล้างเสร็จแล้ว
ส่วนผสม ก็คือ จะใส่พริกขี้หนูทุบ สองเม็ด สองเม็ด คือใส่มากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ชอบเผ็ด ใส่กระเทียม ไม่เยอะหนึ่งกลีบแค่นั้นเองง่ายๆสูตร อ่าแล้วก็เสร็จจากนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัวที่เป็นเครื่องปรุงนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย อันดับแรกคือ ผงปรุงรส ใส่หนึ่งช้อนกะประมาณเอาหนึ่งช้อน อันที่สอง น้ำมันหอย อันนี้ประมาณเหมือนกันประมาณช้อนหนึ่ง ก็เทใส่ไป ประมาณช้อนหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย อันนี้แล้วแต่ชอบนะผงนัวใส่นิดนึงใครจะใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ผมชอบผมจะใส่ผงนัวไปนิดนึง น้ำตาลน้ำตาลทรายใส่ไปครึ่งช้อนกาแฟ แค่นี้ แค่นี้นะ น้ำปลาไม่ใส่นะเพราะเดี๋ยวน้ำปลาจะเค็มเกินแค่นี้นี่เดี๋ยวมาดูหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลงผัดกันเลยไหม
ไป
ใส่น้ำมัน เปิดไฟ ปล่อยให้น้ำมันมันร้อน ร้อนดูยังไงร้อนว่าดูยังไงเดี๋ยวควันมันจะขึ้นนี่ก็คือร้อนแล้วแหละเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ลงผัดเนี่ยก็คือเราจะผัด
เอามือไปจิ้มดูมันร้อน
มีคนบอกว่าให้เอามือไปจิ้มดูว่าร้อนหรือเปล่าไม่ได้นะครับอย่าจิ้ม สังเกตดูว่าความร้อนเรารู้อยู่แล้วอันนี้ก็ร้อนนะแต่ยังไม่มาก ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าเราลงปุ๊บแล้วเราจะพลิกทีนึงแล้วก็ขึ้นเลยแล้วปิดไฟเนี่ยยังไม่ได้ อันนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้ร้อนเดี๋ยวดูให้ควันมันขึ้นมามากกว่านี้นิดนึงประมาณสัก สองนาทีนะประมาณนี้แต่ถ้าเราอุ่นกระทะไว้ก่อนเนี่ยนาทีเดียวก็ได้ละนี่ไม่ได้อุ่นก็ประมาณสองนาที แล้วเดี๋ยวเราลงปุ๊บเราผัดพริกแค่สองทีปุ๊บปุ๊บขึ้นเลย แล้วจะเป็นเมนูที่บอกว่า อร่อย จริงๆอันนี้แนะนำถ้าใครมีพื้นที่น้อยปลูกใส่กระถางก็ได้นะผักหวานบ้านเนี่ยอ่า ต้มผัดแกง ได้หมดเลยทอดไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะได้ถ้าเกิดว่าเอามาคลุกแป้งแล้วก็ทอดน่าจะได้ยังไม่ได้ลองอ่านี่นี่นี่ควันขึ้นเลยอย่างเงี้ยอ่าลงเลยนะมันยังไม่แรงมากหรอกแต่เอาแค่นี้แหละเพราะว่า ถ้าให้ถึงกับไฟลุกเนี่ยมันโหดไปและอย่างมันต้องเป็นกระทะเหล็กแต่นี่ไม่ใช่อ่ะ แค่นี้ก็ได้เสียงแล้ว เรียบร้อยเราก็จะ แค่นี้นะเอาแค่นี้แล้วขึ้นเลยปิดไฟ จบ แค่นี้เอาแค่นี้อย่าเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะปุ๊บความความหวานมันจะหายให้มันแค่สลด แค่นี้ แค่นี้ครับจบแล้วนี่ ผัด ผักหวานบ้าน หอมหอม เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆประโยชน์เยอะประหยัดที่สำคัญและก็ปลอดภัยคือเป็นอาหารที่ เราเอาไว้ใช้ดูแลสุขภาพหรือง่ายๆเขาเรียกว่าอาหารคลีนเนี่ยได้เลยอันเนี้ยคือความเขียวความสดแล้วที่สำคัญคือ เราปลูกเองมันประหยัดอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วสุขภาพ แล้วเราได้ออกกำลังกายด้วยนะเวลาเรารดน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้ออกกำลังกายด้วยเช้าเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเก็บเดินรดน้ำดูแต่งนู่นนั่นนี่เนี่ยแล้วก็เราได้อาหารอย่างเงี้ยอ่า นี่ครับเห็นไหมอ่าว่าแล้วก็ไปกินข้าวกันดีกว่า เมนูที่สอง ของวันนี้ ต้มจืดผักหวานบ้าน กระทะใบเดียวก็ทำได้ทั้งต้มผัดแกงทอดอ่ะนะเอาน้ำใส่ตั้งกระทะ อุ่นกระทะไว้แล้วไม่ต้องตกใจอะไรอุ่นกระทะไว้ไม่ได้มีเทคนิคอะไรอุ่นกระทะเฉยๆเพิ่มเดี๋ยวมันร้อนไว เสร็จเรียบร้อยสูตรก็คือ เอานะสูตรง่ายๆบางยี่ห้อเขาหน่อยอันนี้ก็คือ ผงปรุงรสเราใส่ไปแค่ ครึ่งช้อนพอ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เดือด แล้ว เรามาดูกันนะว่าทำไง อันนี้เป็นเทคนิคนะเทคนิคไม่รู้นะคนอื่นไม่รู้ว่าใครที่ ต้มจืดผักหวานน่ะจะทำแบบนี้เหมือนเหมือนกับพี่หนวดหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นเทคนิคเพราะว่าทำแล้วมันอร่อย คือหนึ่งเลยมันได้รสชาติของ ของอะไรอ่ะ ของตัวกลิ่นของผักหวานที่จะออก มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาคือจะออกกลิ่นเหมือนเหม็นเขียวนิดๆอ่า ทีนี้ เทคนิคคืออะไร เคล็ดลับเลยเราล้างนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วปล่อยให้น้ำเดือดอย่างเงี้ยเราปรุงเราใส่แค่ผงปรุงรสไม่ใส่หมูนะผมไม่ใส่หมู คืออันนี้เป็นมังสวิรัติได้ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าผงปรุงรสเขาจะใส่หรือเปล่าแต่ถ้าคนที่ทานมังสวิรัติใส่เกลือจบเลยเกลือทะเล แต่ผมไม่ได้ใส่หมูผมจะใส่แค่ ยอดผักหวานบ้านนี้อย่างเดียวกับน้ำที่ปรุงด้วย ผงปรุงรส แล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวผงนัวนะ นี่ พอเดือดอย่างเงี้ยเหมือนเราเคี่ยวก่อนประมาณสักสองหรือสามนาที เสร็จเรียบร้อยเคล็ดลับง่ายๆ เราพอมันเดือดอย่างนี้เราใส่เลยนะ ใส่ไปเลย ให้เดือดจัดๆนะแล้วใส่รีบใส่เลยแต่ว่า จริงๆต้องเทใส่แต่ว่าผมไม่ได้ใส่กระชอนอย่างนี้นะเสร็จเรียบร้อยเราพลิกทีเดียวนะให้ให้มันทั่วๆอย่างเงี้ย เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พลิกแล้วก็ให้มันจมน้ำให้หมดไม่ต้องรอให้เดือดแล้วพอปิดไฟเลย แค่นี้แหละความหวานกลิ่นเฉพาะตัวของผักหวานบ้านมันจะขึ้นมา เข้าจมูก จะหอมมากแล้วก็อร่อยสุดๆความหวานจะออก มากกว่านี้ไม่ดีแค่นี้แล้วจะเขียวๆเยี่ยมมากเลยลองทำดูนะครับ เรียบร้อย เมนูต้มจืด ผักหวานบ้าน ไม่ใส่หมู ใส่แต่ผงปรุงรสอย่างเดียวไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพี่หนวดทำออกมาแล้วพอดีชามเป๊ะเลย เคล็ดลับง่ายๆก็คือ เราจะทานแค่มื้อเดียวสองคนก็คือหนึ่งหนึ่งชามเท่านี้เหมือนชามก๋วยเตี๋ยว วิธีการ ตั้งกระทะหรือตั้งหม้อปุ๊บตวงน้ำให้พอดีชาม นะเสร็จเรียบร้อย เอาไปต้ม แล้วพอเดือด ใส่ผงปรุงรสอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราเอาผักหวานลงให้เดือดจัดแบบที่บอกเมื่อกี้นะเคล็ดลับลงเสร็จปุ๊บปิดไฟขึ้นเลย ก็จะได้อย่างนี้ นี่พอดีเป๊ะแล้ว เพิ่มความหอม ใช้ตัวนี้ อ่าเขาเรียกผงพริกไทยผงแต่ว่าเป็นพริกไทยดำป่น โรยหน้านิดนึงแล้วก็ตัวผัด นี่ตัวนี้นะอ่าโรยหน้านิดนึง เนี่ยจะเพิ่มความหอมมันจะหอมกลิ่นขึ้นมาแบบ คือหอมอ่ะหอมแบบ หอมหิวข้าวอ่ะเนี่ย แล้วอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับคือบางท่านไม่ไม่รู้บางท่านไปแกงแบบนั่นเยอะมากที่ที่ออกมาเป็นดำๆอ่ะ คืออันนั้นคือสุกมากไปสารตัวสีเขียวเนี่ยไม่ไม่มีแล้วโดนทำลายหมดแต่อย่างเงี้ยได้ความเขียวความสดแล้วก็หวาน ที่สำคัญคือความกรอบเพราะสดมากคือเด็ดมาแล้วเราก็เอามาผัดนะครับอย่างนี้ อันนี้ซดตอนเช้าร้อนๆถ้าเกิดใครชอบอ่าใส่หมูนะเติมได้ก็คือหนึ่งหมูหมูสับ หมัก สูตรหมักก็ง่ายๆก็คือน้ำมันหอย กระเทียมแล้วก็ผงพริกไทยดำ หมักทิ้งไว้ถ้าไม่มีเวลาก็สักสิบนาที แล้วถ้าเกิดใครชอบความหอมของอ่าอะไรอะ ของน้ำน้ำซุปที่มีกลิ่นของเห็ดหอมก็เห็ดหอม สักครึ่งดอกแช่น้ำแล้ว ซอยบางๆหั่นแล้วก็ผสมกับหมูลงไป อันนี้คือสูตรผสมกับหมูแล้วก็หมักทิ้งไว้ถ้าดีที่สุดคือค้างคืนจะเยี่ยมมาก แต่ว่าหมักประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนี้ก็ได้ละแล้วเราก็เอามาทำเป็นบอลเป็นเหมือนลูกชิ้น เวลาน้ำพอเราต้มลงไปปุ๊บพอน้ำเริ่มเดือดเราลงปุ๊บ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 หมูจะจมดูยังไงว่าให้หมูสุกพอเริ่มลอยก็เอาผักหวานใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดไฟเลย อันนี้เคล็ดลับแล้วลองทำดูถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วอร่อยยังไงก็เม้นมา บอกกันได้หรือว่าถ้าเกิดใครมีวิธีการที่ ดีกว่านี้ก็เม้นบอกได้นะโอเคว่าแล้วก็ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าหิวแล้วครับไป